จังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศ 11 อำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ มีประชาชนประสบภัยแล้วกว่า 40,000 คน ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังมีฝนตกหนักมาตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มีน้ำท่วมใน 11 อำเภอ จังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้ประกาศให้ 11 อำเภอ ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ได้แก่อำเภอสิชล อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอขนอม อำเภอพรหมคีรี อำเภอท่าศาลา อำเภอนาบอน อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอร่อนพิบูล อำเภอพระพรหม อำเภอเชียรใหญ่ และอำเภอนพิตำ มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 38 ตำบล 202 หมู่บ้าน 5 ชุมชน 15,035 ครัวเรือน จำนวน 42,418 คน แต่ไม่มีผู้เสียชีวิต ขณะที่นายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางพิชานันท์เผือกผ่อง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและมอบถุงทานน้ำใจจำนวน 213 ชุด ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอสิชลและอำเภอท่าศาลา เป็นการเบื้องต้น รวมถึงเยี่ยมผู้ประสบภัยที่ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านท่าขึ้น ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม จากหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขึ้น 16 ครัวเรือน จำนวน 60 คน มาพักอาศัยเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้จากสถานการณ์น้ำในขณะนี้ ฝนได้หยุดตกตั้งแต่ช่วงสาย ประกอบกับน้ำทะเลไม่หนุน ทำให้ปริมาณน้ำในทุกพื้นที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่การเกษตร อย่างไรก็ตาม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ฝากให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวัง และติดตามพยากรณ์อากาศ หลังจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักในภาคใต้อีกครั้ง ช่วงวันที่ 8-12 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เป็นพื้นที่ริมทะเล ริมแม่น้ำและเชิงเขา ในพื้นที่อำเภอสิชล อำเภอท่าศาลา และอำเภอนพิตำ ซึ่งมีปริมาณฝนตกเกือบ 200 มิลลิเมตร ในช่วงที่ผ่านมา โดยทางจังหวัดได้เตรียมพร้อม ทั้งเจ้าหน้าที่ เครื่องสูบน้ำ พาหนะและศูนย์อพยพ เพื่อรับมือสถานการณ์น้ำท่วมดินโคลนถล่มที่อาจจะเกิดขึ้นไว้แล้วในทุกพื้นที่
วันนี้ก็คลี่คลายลงนะครับ ตอนนี้เรามีพื้นที่ที่ประสบสาธารณภัยเนี่ยอยู่ด้วยกัน 11 อำเภอนะครับ 38 ตำบลนะครับ 202 หมู่บ้าน พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนี่ประมาณ 15,000 ครัวเรือน 40,000 กว่าคนนะครับ 40,000 กว่าคน ระดับน้ำในพื้นที่ตอนนี้เนื่องจากว่าฝนหยุดตกชั่วคราวนะครับ ก็เลยระดับน้ำก็ลดลงพอสมควรนะครับ แต่ก็บางแห่งก็ยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ ก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ช่วยดูแลบุตรหลานอย่าให้ลงไปเล่นน้ำแต่ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้มีประกาศเตือนมาเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ ก็คือวันที่ 8 ถึง 11 นี้จะมีฝนตกหนักอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำมันอิ่มดินอยู่แล้วเนี่ยถ้าตกมาอีกก็คงจะหลากมาอีกก็ฝากพี่น้องนะครับ ก็ขอให้ ไม่ประมาทและก็ระมัดระวัง และก็ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกส่วน ขอให้ช่วยเหลือเหมือนช่วงที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมาในเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยได้บูรณาการกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด